ว่างทางที่เฮาสิไปานาข้าเจ้าเนาะวัดที่เฮาสิไปปลูกมันแก้วหันเฮาก็เห็นเขาให้ข,ข้าเจ้างามๆเนาะพี่นนองนีไ่ไปพี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นนัำหวยที่ใกญ่ที่สุดของม่บานทำแล้วเนาะ เพิคนยังตีนเป้าสบายดีมือนีก็มาพบพาะกันอยู่กลางทางเนาะตอนนี้ก็คือพิมพ์กำลังไปปลูกหน้าเขาเจ้ามาแล้วก็สิกับไปเฮือนเขาไปเคืองมือเนาะมือนีมีเวียกอยู่เฮือนนึงพอดีว่าอันอีเม่บ่คอยสบายเนาะเฮาก็ อ่าสิไปฮ่องขาต่มกัตบตอกเห็ดตามเห็ดของเพณนี้เนาะไปสิไปซุกควันที่พอบอกว่าอ่าไปตอไแห้งเขาเจา้าแล้วแล้วก็หีบไปเห็ดเวีกยฮือน่าสั่นตอนนี้กัพิมพกันได้กินเขาแล้วเนาะแล้วก็ออกมาในกระบานคนเดียวนะทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบสองโมงกว่าแล้วเนะาะแยงกระบานคนเดียวเดี๋ยวพิมพสุดท้ายเส้นทางในการเดินทางเตละมือที่ พิมมา,าปลูกหน้าเนาะกาเป็นเวลาซ่องมือเหลียวที่มาเส้นทางนี้เนาะเดยวพิมสิดท้ายให้เบิ้งเด้ออันนี้นี่เป็นบอนธรรมดาเพียงเพียงน้อยนึงเนาะยูแคมนี้ก็จะเป็นนนำห้วยแล้วเนาะเต่เบิ้งอาจจะเพเห็นเนาะเพราะว่ามันมียาติบลายทางนี้ก็จะเป็นหน้าของข้าเจ้าเนาะอันนี้ขาเจ้าปลูกโดนหน่อยนึงแล้วจะจีซูมให้เบิ้งเนาะ นี่เลยดุยน่อยนึงแล้วเนาะก็สิประมาณนี้เนาะถ่ายบรรยากาศต้นกระบาดมาฝากเนาะทุกคนนี <c oughs> ่่ะเดี๋ยวเฮายางไปอีเกเล็กน้อยเฮากะสิไปเห็นน้ำห้วยแล้วเนาะไปเบื้งนำกันเนาะว่ะอ่าบน บนดอยหฮะนเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดตะกี้พิมพยางมานี่เกือบเกือบล่มนี่น้ำห้วยคันท้าน้ำลายเนาะคันท้าน้ำลายโกน่าจะทำลายเส้นทางนี้ได้เนาะฝนตกน้ำลายนี่นี่ยังเลือนเต้นหน่อยเดียวซื่อๆได้ยี่ลุนี่ก็เป็นน้ำแล้วทางนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่ อ่าบุคคลสะดวกเปนไดเนาะซวงยำฟ้นต๊นหนำไล่ยนีทางนี้ก็อาจจะเจอเป็นที่สุดเลยเลยเนาะนี่เจอขนาดใดดีดีแต่ทิมไซเกิอบอันนี้มาบบดเดียวสวงฟุ้นป้ตกนี่โก็ได้ไซเกิบธรรมดาธรรมดายุแต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้เขากันเลยต้องไซเกิบแบบนี้นะอุ้ยอู่้า ท้าคลิปไปเถอะเถอปาเท่ามนามาตีอไปใกลนี่เทาไกล้ามเอเอาอีน่ะเอาอีน่ะมาเลี่ยบบุ้หนาเลียเลียวเอก้บพ่อออนี <cold> ่เนาะปอเท่าคนกำลังเอาไกล้ไปบานเนาะปอาเท่านยังตีนเป้า ก็มืนแถมมืดมากน,นะพ่ะเท่านออ้อง <laughs> มือนี้นี่ขาดเม็ดฝนแต่ก็บดบดใจหนันซะหน่อยได้ละมือนี้ฝนตกทุกมื้อทุกมือทุกมือแล้วท,ทุกคนอาทิตย์กว้านนาจะเอ่าองอาทิตย์ได้เนาะฝนตกแทก้ตกว่ะตก ต๊ลินๆจะนั่นจะซื้อแบบ่ต๊แห้งปันไดต๊แบบค่อยๆแต่ว่าทุกมื้อบางคืนกลางคืนกับต๊เนาะบางคืนกลางวันกับต๊กลางคืนกับต๊ะต๊ะทั้งกลางวันกลางคืนเราม่หนีกับเศร้าไปแล้วฝ้นต๊นี้เดินทางมันกะค่อนข้าง่ามีความเสียงไยเนาะนี่พลาดจะนั่นเลยบางคนจนล่มเลย แต่ก็มันก็มีคอดีไลยๆยังเนาะมันก็มีคอดีไลยๆยังอ่ายัางเ่นการเฮ็ตให้ฮ็ดนานเนาะเขาก็ต้องการนำฟุ้นคือการกะอดเอาเนาะฮ็ดใจใดๆเขาก็ต้องการฝนนะ้นเนาะพึ่งพาอาศัยกันไปจังนั้นนะ่ะแต่ก็เดินทางลำบากกะอดเอาหันหล่ลองนี่ไปสุดพุ่นปินเด,ดจานี่หมดเลยเป็นห้องๆงจนี่น้ำทั้งแตละบอนเตละบอน ตอนนี้นี่มากับแบบมีเหยียบเหยียบได้นหนึ่งนะทุกคนฮันลังมีแต่พิมพ์มาผู้เดียวเแท้เบิ้งบรรยากาศบางเวงจกนันสิชุดเลย <c oughs> เปียเป้ยวๆจะได้ห็ <c oughs> อวันนี้ก็จะเป็นวันที่พิมพ์กับไอ้ไหมมาตักเอา ก่แฮกี ai, ่ทรายตอนนั้นเนาะทีมกัมันตักเอาอยู่นําห้วยตัวนี้แหช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีฝนตกลายนิดนึงเนาะก็เลยนําห้วยก็เลยตนั้นพิมพ์ก็ไอไม้มานี่นําห้วยก็ยังน้อยอยู่เนาะไปตัดๆๆเดี๋ยวนีไละแล้วเนาะี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นนําห้วยที่อ่าใที่สุดของหมู่บ้านเาแล้วเนาะประมาณนี้ น้ำห้วยนี่ออมบานเขาเลยเด้นนี่แล้วก็มีอีน้ำห้วยนึงอ่อมไปทางพุ่นอีกตอน,น้กา ใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชนะ์เนาะเดี๋ยวนี้ก็หอด,ดูการปลูกมันแก้วแล้วอันที่จริงเราก็หอดได้ดนหระแหละแต่ว่าเฮาบ่าน,นปลูกเนาะตอนนี้เขาก็พอดีว่างกันเลยที่โอกาสนี้มาซชเนานะระว่างทางที่เฮาสิไปนาข้าเจานะ้าเนาะวัดที่เฮาจะไปปลูกมันแก้วหเาก็เห็นเขาให้ข้าเจ้างามๆนะค่าพี่นอนอะนี่บ๊ติบเลยเนาะเป็น เต็มเต้เขาล้วนๆแต่ว่าเขาก็กาลังงามกําลังอันซีมานเนาะยังยัง่ได้ออกอันเป็นห่วงเขาจาาานนะันแทะๆเลยเนาะเดี๋ยวเขาไปปูมันเกลือนทุกคนเดี๋ยวก็สิมีวีอกต่อเนาะไปเอทางนั่น เฮ้ยหลาแมาป้ามามาเดี๋ยวพิมพ์สุดท้ายให้เบิ้งดีๆนี่เลยป้าเธอเธอจังแมีนเคี้ยวงามอีรีเนาะปีนี้นี่เฮาโก้ไรเห็ดให้เนาะเห็ดแต้าน้าซื้อเห็นข้อมือเจ้างามกาใชดได้เนาะคิดอยากเห็ดเด้ดเจ้าโก้ลุก้นไม่ ใหญ่ๆก่อนหน้าจะแมนไม้ซักเนาะนี่เจ็ดอันอยู่ในอยู่ในสวนนี้เลยเป็นระบอมเป็นระบอมให้ล้านหน่อยจับอันจับกล่องเป็นมือกล่องให้หมวกสายไม่ได้ใส่พบคว้าไม่ได้คว้าเมนไหมเมนว่าเมน ไปไปค่ะไปอีกจ็คน่อยอากะสิหอดแล้วเไปไปหมจัก้อีกจยเปล่าเทอเลยบ่ไปไปลเห็นลกวาความเล็กช่ถไทยแล้วก็ได้อันนี้มาเป็นหนำ เบียขึ้นเลยนายห้องเข้าเจาก็ห้ากับฟูคือกันเนาะกามือมือเดียวกันกับอันนาขห้องพิมพ์หันเลยห่วนนี่นี่เลยแก้มันแกวมาดีดีก่อนลืมฟูเลยนะ ตอนนี้ฮาก็ได้มาพักพอนอยู่กล่องส่วนใหม่นะพี่น้องรู้สึกว่าผ่าลมเย็นๆขนาดเมื่อกี้หนีฮาได้ไปตากแดดอยู่หันวันทีฮาปลูกอันแก้มันแก้วน,นะว้ามหอวนนะเนาะด้วยนี่มาพักพอนยนี่ฮาวโ่พาก,ก,กันเดินทางกลับ,บานแล้วเนาะสูอทุกหน่อยรู้สึกว่าอยากกินหํำแห้งด้วยนี่ดแดดแปรหนำมาหนาเดือนะเวลาขากล่กองนีงก็มีเสียงพอนอาย ก่อนายพิมพ์ตาอยู่เพียเดียวนะมาพ่อแมอ่ทีพพ่นอกพิมซีพาพ่อแม่พี่นอกมาเบิง้งเขาไฮทังพีมอโมเลยเนาะตะก,กี้นี่เขาตึ๊บยางแบบพันๆตามเส้นท่าเขาน่าดี๋ยวนี้เ่ามาเบิง้งอยู่กลางไฮเลยแหละพ่อแม่ที่นอกมาพ่อแม่ที่พิเห็นพนะิมเห็นตุนอาณาอันเนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพุกที่พิมพ์มักเอาไปเกลือมูหั่ะเนาะอันนี้นี่พอดีแต่หมักจะมีแมงบุงเนาะมักจะมีแมงบุงลินโอ้ยยี่นี้โอ้ยตึกเย็นสบายสดชื่นจังเลยเน,นะาะเซทีว่ามีหนำ<ม>กิน <c oughs> เดี๋ยวพิมกาซิคข้อตัวกับเพื่อนกันทุกคนเนาะพิมกะสิคข้อจบบรรยากาศอ่าบรรยากาศอยู่กับทงไฮทุงนาไหวเพียงตำหนีเนาะ เดี๋ยวเขากะสิพากันกับเพื่อนแล้วไปพบกันแม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนจะเป็นคลิปใดกับฟ้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์สร้างคลิปในครั้งต่อไปในเด้อเนาะคือพิมพ์กาบุ้งอไรเฮ็ดคลิปโดนโดนเลยเนาะน่าจะหอดเดือนเดือนตองเดือนไหนละเบ่เนาะอันนี้กะบ่แน่ใจไก่ย่างทีพิมพ์เคยบอกเนาะสองของพิมพ์กะพานแล้ว แต่กาเดี๋ยวนี้กับกำลังรอท้าพินเนาะอันนี้กับบุได้แจ๊คเธอกับบุเนี่ยใจคือการมาชดัยบุได้กกขี้ยันแบบซองเฮาแบบมีการผิดพลาดใณาข้อมูลอะไรทำไมมีการผิดพลาดบ่เนะาะบุได้เลยบ่เนาะพิมกับบุหัอันนี้กับอแเห็นเนาะว่มีกำลังใจบุหัว่เสียต้อหรือว่าจะได้ดีเนาะจะได้กับย่นเลยเนาะสำรับคลิปนี้กับ๊ายบายไปเหงื่อก็เนาะสิไป เห็ดเบียกโตเนาะตะกีก็ได้ต้มข้าต้่เฮ็ได้ทำไม่ได้แล้วแล้วแล้นั้นจากที่เขากลับนี่เราก็สิกวัวไก่ลวก็สิิ่มเฮ็ดเบียยพ่อเบี้ยเงินลวก็ซุกพันละเนาะก่อนหนาจะแรงพอดีแหละเห็ดเบียกเงอนแล้วไปเบียกทุกมือทุกมือเนาะส่วนนี้กัไปไปหน้านี่แหละไปตอมแห้งเขาจะแมนเพราะว่าเขาขากับปลุกเลยแล้วแล้วเนาะปลุกเลยทั้งซองวันแล้ววันหนึ่งเขาซักเอาซักเอาคือคือคือให้นี่แหละเขาซักเอาคืนแนี่วันหนึ่งเขาปลุกเนาะละก็แล้วแล้วก็ไปตอมแห้งเพื่อนทุกมือทุกม Bây nà thuốc mượn Nà cả đam mất <laughs> Lan, lan cặp bạ lậu